ก็กำลังออกเลยเนาะ นอโจดก็นอโจด
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาปอกหน่อไม้พี่น้องหักออกมาแล้วนี่หน่อโจด
หักมาโจดแล้วกันนะคะเด้อปอกมาโจดซอยกันนะคะแกงกินแรงๆแซ่บๆค่ะ
มาเด้อพี่น้องมาปอกหน่อโจดหักออกมาแล้วบ่ได้ตอนหักก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มาปอกให้พี่น้องเบิ่งก็สิได้เขาไปหักใหม่อีกอยู่ดอกพี่น้อง มันได้บ่ทันหลายนี่ได้ซ้ำ
คนหาหลาย
บ้านพ่อแกงอยู่
มันครึ้มฝนคือสิตกก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง
คนก็หาหลายหลาย
เป็นหวัดบ่
เป็นหวัดมาไอ้เมื่อวานน่ะเป็นเห็นบอกสิไปอั่นเบิกเงินเมื่อวานนี่ ไปหอดเงินยายฟ้องแล้วว่าฝนตกจะจากมาหลบขึ้น
ผู้ใดอันผ่อน
ฝนตกคักเนาะ
ผู้ใดผ่อนก็ร้อนจนจนแหลวแน่มือวาน
โอ้ยหลายโพด
เจ้าไปฟ้อนนำเพิ่นบ่
มา
เขาบอกออกไปดอกข่อย
ได้ยินแต่อันแม่บักจอดว่า อันแม่อ่างกับ กับอยู่นะ
ฟ้อนบ่
ผ่อนขึ้นไปเข็นอันกกก็ร้อนนะ มันบอกหลวงพ่อว่าจังซี่หาลาปาน
โอ้ยได้เฮ็ดผู้ละครึ่งกระตา ได้หลายแห่งเนาะ เขาคือได้เฮ็ดหลายแท้วะ
ดอกก็ใหญ่โพดนะเว้ยเนาะ
ดอกเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
มันหวานบ่ได้ได้อยู่ฝุ่นมันบ่ได้อยู่ไตว่ะอืม
นี่ว่าได้อยู่รอทหารพุ่นเลย
ไป โอ้นั่น
อืม
แม่นบ่จักเห็นบ่รถจอดหาอยู่ อืมเห็นรถจอดอยู่นะ รถรถรถทหารหมองหันนั่นท้องหมองทางเขาที่แรกนั่น
แม่น
ปลาเฮ็ดเขาไข่เลยนั่น
บ่ มันว่าอัน บ่ทันฮอดทหารดอกมันจอดรถหาก่อนนะ
นั่นล่ะนี่ปลาตัวนั้นล่ะหมองกูเคยหากับมันนั่น
นั่นล่ะมันว่ามันเก็บอยู่หันบ่หาบ่ทั่วดอกเจ้ มันก็สิลบไปหาหันพี่กลัว
อืม คนไกลเฮ็ดเนาะ
แม่น
ไกลเฮ็ดอันนี้
แต่ว่านั่น วางหัน วางรถอีม่อนสตาร์ทบ่ติดนั่น อยู่เลาะทางนั่นนะทางลงพอลงมาหัน
อืม
คนขึ้นไปหลายหลายเลย
หาเห็ดเหรอ
ขึ้นไปพุ่น
เออ
ขึ้นไปเทิงพุ่นขี่รถแซวขึ้นไป รถเข้ามาเฮ็ดหยัง
มาทำบุญเว้ย
แม่นอยู่
อืม เข้าพรรษา เนาะเถอะ
หือ
ของปลาแกงใส่กับของปลาอันจังแซ่บ
ของป่าแกงใส่กับของป่าแบบใดเฮ็ดแกงใส่กับหน่อไม้
อืม
อันของปลาแกงใส่กับของปลานี่ มันคิดลึกอยู่เลย
นี่อิหยังที่ใกล้ๆ
มันมีกระหอกกระแตเต่าแล่นหยังบุ
โอ้มันบ่บ่ได้หาแนวนั้นมันสิได้บ่เว้ยของปลากับเฮ็ดกับของปลานี่เฮ็ดปลานี่
คิดลึกไปหอด
คิดลึก
กระลอกกระแตพุ่นแล้ว
พอผัวยายพับอยู่วัด
คิด คิดไปมันก็กินบ่ได้ดอก
เพิ่นว่า
มันเอาบ่ได้
ไปไปขุดมันก็ออกบ่ได้เพิ่นว่าอันแม่แม่อันอีหน่อยเอ้ยเพิ่นว่า
มันโอ้ยมันสามารถสิเอาออกได้
เป็นเป็นหยังล่ะ น้ำมันคักกระดอเพิ่นว่า
ฝนตกคุมื้อ
น้ำยังจังไหลคักเลยเพิ่นว่า
ถ้าฝนบ่ตกคุมื้อของ
กำลังหูว่าแน่
คันบ่ขุดก็ย้านมันเน่าบ่ต้องห่วงแล้ว มันเฮาเฮาเห็นบ่เฮาบ่เฮ็ดเอาได้ยามนี้เฮาบ่ใส่ปุ๋ยถ้าใส่ปุ๋ยหัวมันสิใหญ่มันสิเน่ามันผลงานเพิ่นเขาจังสิใส่ไก่คือกัน
หน่อไม้เจ้าคือใหญ่แท้เบิ่งแหน่หน่อไม้เพิ่นโตเหลือแม่นแต่หน่อใหญ่
อืมเพิ่นแกะหน่อแกะตัวหน่อยมันก่อนเว้ย
นอโจด
บ่เพิ่นบ่ได้อันน้อยเดะ
อืม
นอหน่อยนอใหญ่รวมกันเบิด
อืมให้เพิ่นได้ไป
ให้แต่แม่นหน่อไม้หาก็เบิด
อืมโอ้ยได้น้อยๆว่าพอแกงอยู่เฮานั่นนี่
ยัง
บ่แล้วย่างดูนี่หักบ่หลาย
น่ะดอกอีหยังหั่นน่ะ
ดอกไส
เอาทิ้ง
ดอกขิง ดอกขิงแข้งนั่น
ว่าบ่ทันได้เห็นดอกทิ้งเขาดอก
นี่เพิ่นได้หลายเติบอยู่
อืม
มันแม่นวงเฮาฮ้องอยู่บ่
หมู่เขาเจ้าห้องสิจ๊ะเขาเจ้ารถจอดหันเขาไปหาหักมาจูดทางนั้นบ่เนาะ
เขามีเสียมหน่อย มีกระตา
บ่เห็นอยู่บ่
เห็น
หาเห็ดบ่
บ่แม่นเนาะ
แม่นอยู่เด้เสียงหลุดน่ะอืม
หน่อไม้จะแม่นหน่อใหญ่แนมไปเป็นตะปอกม่วนแรง ของยายเหมย
อืม หอใหญ่ๆแต่ว่าเห็นแกบนาย
หอใหญ่ที่เพิ่นเอาอยู่หม้องใด
มองลุกที่แหลก
อ๋อ เห็นห้อยหักอยู่ต้น
มันอยู่กับปลาคองสองคนนั่น
ลำใหญ่ๆ เห็นห้อยหัก
ว้ายแกงแสบคักกับนัวแล้วเนี่ย ไปสั่งแต่มูนบอกว่าเอาอัน ปลาทูเค็มมาใส่แหละ
หือใส่ปลาทูเค็มแล้วคนเพิ่นว่ามันแซ่บเดะ
แต่พ่อมาก็หิว
บ่เคยใส่จักเทื่อ
ใส่ปลาแดกปลาร้าเรานี่ล่ะแซ่บแล้วล่ะ
ไปสั่งข่อยว่ามันหิวปลาทู
อืม
ไผก็บอกให้เอามาใส่
โอ้ขี้เหล้า
ผู้อื่นบ่บอกเด้ บอกได้ก็สิฟัง
แกงหน่อไม้แกงหยังกะสร้างก้อยเส้น
ว่าบอก
ปลาทูเค็ม
ปลาทูเค็มของแซ่บ โอ้สูขี้หูขี้หมาหยังคนตะว่าแหล้ว
เรามักน้อ
เธอมาปลาทู
บ่มันก็แซ่บนำผู้มัก
แกงขี้เหล็กหลอกนำใส่ไข่ แหมอันมื้อจั่งซี้มันก็บ่ตกได้ฝน อันมื้อวาน
แต่ว่ามันหั้นครึ้มเดะล่ะ
ครึ้มอยู่ คุมื้อครึ้มก็บ่ตกมื้อวาน
มื้อวานนี่นะตกแรงคัก
มื้อวานแจ้งได้แต่ว่า
เดียดออกมาเจนห้องเปล่าเอี่ยม
อัน มืดมาคราวเดียวแล้วว่า
ฝนตกจาก
ครึ้มเลย
ลมส่ำใด
อืมข่อยกำลังจะออกไปตลาดได้นั่นข่อยไป
อื้อ อีก้อยไปอัน
หอนเช่นยายฟ้อง
อีก้อยงอคะน้าก็ว่ามันเคยมืดจั่งซั้น ก็ไปกรีดยาง
บ่ เอายังเอาทันบ่ล่ะบัด
บ่แหล้ว
มันมาสิเอาทันมันมาไว
อันถ้าคุมื้อมื้อก่อนนั่นแฮ่งแต่มืดจักหลามันก็ยังบ่ตก อันมื้อวานนี่นะมืดไม่ค่อยนี่
อันมืดมาแม่นตกเลยนะแต่ว่ามันหั้นลมเดะมื้อวานเนาะ
อืม ลมแรง
อันบัดนี้ผู้เกี่ยวผู้จกกรีดยางก็พลอยเนี่ยคันเพิ่นมีเงินแน่เพิ่นไม่อยากกรีดนะ
ก็กรีดยางไผก็
กรีดยางผู้จุก
อยู่ทางใด
ให้อยู่ไสล่ะ
ให้เยอะบ้านห่วย ทางร้านค้าเขาร้านค้าได้เกียบนั่นแล้วก็ให้นึงก็จะให้ลุงเราลุงตาหัวน้านหัว ของตาเสานั่น เราเห็นไม่ใช่เงินล้าน
แน่ซั้น ดึกๆเจ้าก็ไปปั่นห้วยพู้นติซั้น
ไปบ้านห่วยสิหาทุ่มสี่ทุ่ม
อืม
อยู่สองป่าแล้วเดียว เดี๋ยวไปหาเพิ่นสุเศร้า
ไปห้องเอากัน
ไปเออไปปลุกเอาสุเศร้า เรื่องเป็นยางต้องจ้องออกมาเบื่อเบื้องป่ามันตกฝนจะตกไปไม่ได้หรอกป้าต้อย โลบคืนกลับมาบอกเบิดหอแกงคุณ
ไผไผสิสูบยานี่
สูบยาอีหยังมีกับไผมาถามสูบยาไผสิฮู้สูบยาเนาะบัด
เห็นกับเขาวัดไป
เฮ้ยบอกตรง
ฮะ
คุณเขาวัดของเขา
โอ้ยอยากอาย
เมื่อตัววีมาให้ในป้าแหง
บอกซ่า
นี่มามาก็สิไป นี่มา นั่งกินข้าว <laughs> แนมท้อง นั่งไกลกันได้เดี๋ยวโควิดสิติดกัน
วันนี้ก็วี
ผู้ปอกหน่อไม้ก็ปอกพี่น้อง
อืม วีอันใส่กัน ผู้ใดได้กินแล้วก็วีไปวะ
เขาพ่อเขาเขาพ่อเห็ด เขาพ่อถุงเห็ด
ไป
แม่นอยู่บ่บ่แม่นถุงเห็ดข่อย
ของเจ้าที่ฉัน
แม่นล่ะคือ
อืม
ยามเมื่อก็บอกแหน่เด้อ
อืม ก็ดีได้ล่ะข้อยสิบ่ได้หลง
เอาปลาหอม
อืม
ปลาหอม
ถุง
เอามา
ถุงใส่ห่อเขาคอย อ้าวจังยามาทีหรอก
มันบ่แม่นมันแก่สิว่า
แน่บ่ได้ก่อคอนบ่ได้เขียนออกแน่บ่
เขียนอยู่แต่ว่าหั้น สิได้บ่
เสียดาย <laughs> โอ้ยคือเว้าคือกันแท้ ทางนี้ก็เสียดายคือกันคันสิเขียนออก
อืม
กัดหินแล้วสิ
<laughs> กัดหูดเอา
กัดหินเอา มาแกงเห็ดพอนะสดเซราซี่ระหานะแกงว่ามีนะก็รังก็ตาย
ว่ามันหายากแท้ติเนาะ
อืมคนเราว่ามันหายากคนเราสดเซราคำเซราอัน
แต่ละดอก
ดอกสองดอก ผู้ลูกคนว่าไอ้พอจะสดหลายแม่หายาก กระดูกเห็ดถูกขึ้นมาแลนคนว่า
ว่าหยังเกาะ
กระดูก บาทสี่บาทหาวซ้อนหนึ่งนั่น โอ้แขกว่ามีพ่อเหลี่ยมมันหยำตั้งไดเขาคิดว่า
ดีเรือลึด โอ้บ่คาคอบ่
เนาะ
เขามีสามสามเหลี่ยม
เออส่ำนั้นก็พอได้หยำอยู่
พยายามอยู่ บ่คาคอดอกซ้ำ สิได้มันน่ะสิได้เล็มเอา
นี่ยังหลายอยู่บ่พอบ่ทันแล้ว
บ่นี่ยังอยู่สามสี่ลำ บอกซ่า
หมวดนั้นแม่นอยู่ใส่เดียว
เก็บเห็ดหยังวะ
พูนข้อยว่าอยู่พุ่นที่อันหม้องพญานาค
คือจังเสียงเว้าลงมาแล้วเดะ
บ้า เสียมเสีย
เออ
เสียมเสียละบาด
เตรียมเสียละบาด
หาไสน้อเสียมบาด
นำกวาดเก่าติ
จำได้บ่ล่ะ เฮ็ดเสียมเสียละพี่น้องเอ้ยบาด
ข้าแต่อัน
ข้าแต่มวนน้ำหาเฮ็ดเฮ็ดเสียมเสียล่ะ
ว่าง ว่างเสียมไว้แล้วก็ขวดหาเห็ดที
เสือไหมเสือไหม
ยังบ่ติดบ่
จักดิ
มันออกเลข
อืม เบิ่งเอาทีละตัวใด
อืม
ตอนเป็นนอนเฝ้าพญาพิมพ์
ยามยามมันเฒ่า
แม่นบ่
อุ้ย เฮาอัน
นั่นเว้าแล้วเพิ่นสิไปเก็บได้บาด
อันพ่อ พ่อมันมันบ่แล้วกินกับแจวนี่
นะกินดิบ
แซ่บบ่
โอ้
บ่
กินดิบๆสดๆ
กินดิบน่ะสิเฮากินกับยายจ่อยอุ้ย
แซ่บบ่
อืม
อืม โอ้ยมันเผาแหงเลย มันบ่แม่นธรรมดา อันอันนี้นี่
บ่แม่นบ่
บ่
ไหนมันคือหยอดคือผักอีถกแท้
เนาะ ยอดมันนี่ก็คือต้นมันก็คือพอ
บ่แม่นนะพี่ มันก็เกือบตัวเฮากิน บ่ต้องหาดอกหาเดินปะน่ะบ่เห็นลงมามา เขาสิเบิดนี่จากแล้วนี่ มันหิวแห้งติเหรอ เขาก็สิบเอ็ดโมงคือกินเลยเด้
ความพระ
อืม พระแล้วก็สันหาโมงละ หาโมงครึ่ง
พระในวัดเนี่ยเขาถึงไปอยู่ในกลางป่านะ
ปอกหน่อไม้ปอกหน่อโจดแล้วก็มาหาหน่อโจดต่ออีกพี่น้อง มันบ่ทันพอแกงผุนผู้เก็บเห็ดก็เก็บ เฮ็ดหยังล่ะน่ะ
มันได้แล้วแรงครับ
บ่ทันได้แล้วแรง
มันมาได้แล้วแรงครับ
เฮ็ดที่บาทพี่น้องไปซื้อ
นั่นเด้เพิ่นเก็บหยังน่ะ
หันมาสิเด้อ เฮ็ดจะเฮ็ด
ปลาหน่อโจดพี่น้อง
คือบ่พอเนาะ เฮ็ดเอ้ย
นี่พี่น้องหน่อโจด มันอยู่แบบนี้แหละพี่น้อง นี่หนอหนึ่ง หนอก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง หนอโจดมันก็บ่ใหญ่ดอกหนอซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง นี่อีกหนอหนึ่ง
จะกลับเลย
แต่เป็นกำเลยเฮ็ดเพาะพี่น้อง เอาคู่เฮ็ดเด้อบาดนี่พุ่นน่ะ
เออคอยว่าอีหยังวะ
พระเจ้าอันนั้นพระเจ้าเคลียร์บ่ถึง
มันเข้าไปอยู่ในป่าพี่นะ
เออมันออก
มันเข้าไปในเงาใหม่ เฮ็ดเพาะ เอาถึงนอจูดเอาถึงเฮ็ด
วะ มันอ่อนกับมือ ได้กำเดียวมองเดียวก็เห็นตอนมันอ่อนบางทีอุ้ยเฮ็ดอันนี้อุ้ยเฮ็ดอันนี้พี่นาง
อิหยัง
เฮ็ดหยังล่ะ
เจ้าเฮ็ดอันนี้อีหยังนี่
เอ้ย เอาทิ้ง
เท่าทิม
อุ้ยนี่พี่นางมันอ่อนพี่นาง
เฮ็ดเท่าทิมเพิ่นว่า
ป๊าดเอาอีก
เต็มกำเบิดแล้วนะ บ่
เอาหยังดอกแต่ละอย่างนี่ก็ได้
เอาเบิดทุกอย่างซุแนว
ตามันดูมันเห็นเบิดทุกอย่าง
ตาพี่บ่าเลยนี่
ตาเห็นหงนะได้
ตาเพิ่นเห็นหงเด้
เออฝนมันแก่
อย่าหักจำเลยที่มันแก่
เมื่อขันในง่วงงางง่วงงางไปทำเจ๋ม่วนบ่เห็นได
เฮ็ดพอบ่
เออ
เอาผู้เอาเฮ็ดพอก็เอาผู้เอาหน่อไม้ก็เอา
มันก็กองอยู่เนาะ
มองลงไปที่แหลงมองหันนั่นเว้ย
พ่อเก็บเอาเสร็จเลย
จะเบิ่งแน่มันแตกขึ้นมาในอันหินนี่
คันน้ำแกมันก็ยังไข่อยู่
มันอยากออก
หมา
นอโจดพี่น้องนอโจด
โอ้ยกุ้งความอยากกันนี่เว้ย ไปสอนกุ้งน้ำกันอยู่ห่วย
บ่มีแนวหาแล้วเนาะ มันก็สิอวยเมื่อล่ะพี่น้อง โอ้ ไปพอกันอยู่บ้านพุ่นละอีกพี่น้องเทื่อนึง อะไรประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็ดอกขิงแน่ พอดีเรามาปิ่งปน กินกับแกงนอโจดน้ำล่ะพี่น้อง มาหอดบ้านแล้วพี่น้อง นอโจดก็ได้ประมาณนี้ละถาดหนึ่ง มันก็สิเอามาทุบ ทุบใส่หม้อ ทุบพอเป๊ะๆนี่ละพี่น้อง เอาไปต้มต้มแล้วก็แกงพี่น้อง แก่ผลมั่ง ตัวนี้มันแก่โพด ทุบก็ประมาณนี้แหล้วพี่น้อง ทุบพอเป๊ะๆ หม้องใดมันแก่ก็สิได้ปาดออก เสียงเทน้ำจากจากเสียง หลานสาว ล้างถ้วยพี่น้อง เฮ็ดคนละอย่างละอย่าง ทุบไปต้มนี่ก็สิบ่ได้แกงให้พี่น้องเบิ่งดอกเด้อ เพราะว่าคลิปมันสิยาวโพดพี่น้อง เฮ็ดอีหยังเนาะคลุกคลิกคลุกคลัก ทุบเกือบทุบมือเจ้าของ ไปหาก็พอแต่เหลวแรงนี่ล่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็มาก็ไปหาอีก ไก่สิแล้วแล้วพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่หิวข้าวหิวน้ำแล้ว ได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ทุบแล้ว ทุบพอเป๊ะๆเอาไปต้มต้มแล้วก็แกงพี่น้องสิบ่ได้แกงให้พี่น้องเบิ่งดอกเด้อ ก็สิจบคลิปส่ำนี้แล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย